ล่ะทุกคนเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรกัน ทำวันว่างๆของฉันที่ชื่อ Anbus EP 5 เราจะทำสองอย่างนะ อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ขอโทษนะทุกคน ขอโทษนะทุกคน ผมขอเปลี่ยนเป็นสองคน เอ้ย ผมขอเปลี่ยนเป็นสามอย่าง เอ้า เอาทุกคน มันเด้งออก เด้งออกแป๊บนึง ทุกคน หมุนต่ออีกทีหนึ่ง สามอย่าง เอาสามอย่างแทน เมื่อกี้ผมขอโทษแล้วกัน โอเค ไม่ลงคลิป 2 วัน โอเค กระเทย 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 ถ้ามันเกินก็ขออภัย เพราะว่าผมแถมให้ ผมขี้เกียจนับ เอาง่ายๆ